โอ้
เอาละครับผมก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนที่จะให้กันได้ครับผมรายการ Command ED แล้วนะครับ วันนี้อยู่ในเกม Minecraft Pocket Edition หรือเปล่าไม่ใช่ Minecraft เวอร์ชันอ่า หนึ่งจุดหกจุดสองศูนย์หนึ่ง ครับผมก็วันนี้มาทำอะไร เราจะไป ลงเหมืองหาเหล็กกันเพราะเหล็กเรา มีแค่สิบเหลือแค่สิบหกก้อนเองครับผม ซึ่งมันน้อยมากแล้วจะไปหาเพชรด้วย อุ้ยดินเยอะมาก เอาไปต่อบล็อกนี่อันนี้ อืมไม้โอเคไม้เราน่าจะพอแหละ ถ้าเราเตรียมเหล็กไปด้วย เอาไว้ครับ pickaxe หรือเปล่า ไม่รู้ pickaxe ครับไหมเนี่ย เอาดินไปต่อตัวด้วยนี่ อะไรไม่จำเป็นเก็บไว้ก่อน กระดูกเก็บไว้ ไอ้อันนี้อาหาร อาหารจะเป็นอยู่ stick stick เอาไว้มาอยู่ อืม อืม ปึ๊บ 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 แต่ผมจะบอกนะ ตรงที่จริงผมอัดคลิปไปแล้วหนึ่งรอบครับ ตอนเมื่อวานประมาณ เออ ผมอัดคลิปไปแล้วหนึ่งรอบ ผมได้สร้างฟาร์ม วัว กับฟาร์มหมูที่เหลือยังไม่ได้เอามาใส่นะครับ แล้วก็นี่นี่นี่ได้สร้างนี่ด้วย สวยงามโคตรๆนั่นคือสะพานนั่นเอง วาย ตัวเหี้ย ตรงนี้มีน้ำ ตรงนั้นมีถ่าน ไม่น่าจะมีอะไรนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันดู ไป โอ้ โคตรเนียนอะ เอ้ย ยังไม่ขึ้นไปข้างบนดิ เราต้อง เรา เราต้องทำแบบขุดไปข้างล่างก่อน เออ แบบนี้ ไปที่ Y สิบสอง สิบสาม นี่แหละ โอเค ได้มาวิ่งหนึ่งอันแล้ว เดี๋ยวรอถ่านเผาก่อน แล้วค่อยขุดไปต่อครับผม ไม่ใช่ถ่านเผา เหล็กเผาดิเออ ไม่ใช่ถ่านนะ เอิ่ม สามอัน สามอันก็พอแล้ว ไม่ต้อง ไม่ต้องเยอะ โอเค เดี๋ยวเราขุดไป ขุดไปต่อครับผม ผมว่ายังก็ต้องเจอเพชรอะถ้าขุดไปแบบเนี้ย ยาวๆเนี่ย เออ ทำไมทางมันแปลกๆอย่างนี้วะดิเฮ้ย เฮ้ย เจอแล้ว เฮ้ย เจอแล้ว อุ้ย โอ้ เจอไง อุ้ย มีอีก โอ้โห กี่เมตรวะเนี่ย โอ้ โอ้โห อุ้ย มีเหล็กด้วย โอ้ โห กี่เมตรวะเนี่ย โชคดีเกิน เจ็ดพี่มันเพชรเจ็ดเมตร อ๋อ เหล็ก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 เอาเหล็กมาด้วย โอ้เพชรเจ็ดเมตรเลยนะ ทำอะไรได้เยอะเลยนะ โอ้ โคตรดีอ่ะ อี part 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 สี่ก็แบบมีเหล็ก เอ้ย มีเหล็กห้าเลย มีเพชรแล้ว โอ้ เอา redstone ไปเลย ต้องใช้ เก็บมา โอ้ย ยังดีเลย เจอเพชร โอ้ ไปไหนต่อ เอาตรงนี้ ต่อ เอ้า เจออีกแล้ว โอ้ เอ้ย มันเป็นไปได้เหรอ โอ้ เจอเพชรอีกแล้ว เจอเพชรอีกแล้ว โอ้ย เจอทองด้วย โอ้ โอ้ ขอเพชรอะไรครับยาครับ ทองไม่พอมีเหล็กด้วย เหล็กมาก้อนหนึ่งหรือเปล่า เหล็ก เหล็กหรือทองวะ เอาเหล็ก เหล็ก เหล็ก ทอง โอเค เพชร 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 โอ้ย เพชรด้วย ขุด ขุดไป โอ้ โชคดีเกิน เอามีอีก มีอีกไหมเนี่ย ขอหน่อยดิ มีอีกไหม ไม่มีแล้วเหรอ โห ตายตาหลับแล้ว โอ้ เพชร เพชรได้เยอะเกิน โอ้ เก็บครับ หินเก็บครับ หินต้องใช้นะ เก็บไว้ก่อน มันต้องใช้ เหมือนกล้องเราจะไม่พอละ เดี๋ยวครับกล่องเพิ่ม ทอง โอ้ มันมีไว้ที่เผาแร่ด้วยนะ เผา เผาแร่เร็วขึ้นแบบเนี้ย มีไหม น่าจะมีแหละ มันมีแหละ จำได้อยู่ว่ามี เจอแล้วต้องครับ เฟอร์เนสมาก่อน ฟึบ แล้วก็ อ๋อ ตรงนี้ไหม ไอ้ที่เผาแร่นี่ไง ต้องใช้เหล็กกับ smooth stone เหรอ smooth stone ทำไงวะไอ้เหี้ย ชิบหายแล้ว smooth stone smooth stone ถ้า smooth stone ถ้าจะไม่ผิดต้องเอา stone ธรรมดามาเผาผม นี่ โอ้ my god นี่มันป่าไผ่ชัดๆ โอ้โห โอ้โห โอ้ my god ไอ้อะไรกันเนี่ย ป่าไผ่ชัดๆ โอ้ ตรงนี้ต้องมีแพนด้าแน่นอน อืม อืม ตัดมา โอ้ โอ้ย กระตุก ป่ามันเยอะจนกระตุกเลย โอ้ โคตรสวยเลย อะไรอะไรแพนด้า เหรอ แพนด้าหรือวัว เอาผิดทั้งหมด เอาแพนด้าถูกแล้ว สวัสดีน้องแพนด้าตัวน้อย นี่ถ้าไม่ถ้าไม่เห็นว่าอัดคลิปอยู่นี่ฆ่าตาย อุ้ย เรามาเจอของดีนะครับท่านผู้ชม อะไรกันนักหนาวะเนี่ย ฮะ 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 อุ้ย ไม่มีโล่กูตายแน่ ตีแรงมาก ซอมบี้น่าโง่ ไม่ระเบิด โอเค เปิดกล่อง มีกระดูก เยี่ยแมงมุม สวย แล้วก็มี gunpowder กล่องนี้เขี่ย อันนี้ล่ะ มีกระดูก มีแอปเปิลทอง ว้าว golden apple อุ้ย มี golden apple อีกแล้ว แล้วก็มี อุ้ย อุ้ย ผู้ชมเราได้อานม้ามา ว้าว ของเต็ม เอาทิ้ง เอาทิ้ง ไม่จำเป็นครับ ทิ้งมาเลยครับ อะไรไม่จำเป็นอีก ขนไก่ ทิ้งมาเลย gunpowder จำเป็นครับ เอามา อะไรไม่มีละ กล่องนี้ วู วู อะไรเนี่ย อืม อะไรอะ boost protect เราไม่ใช่ boost แล้วก็ smite แล้วก็ไฟ ก็ อุ้ย เอาไว้สำหรับอะไรอะ ใส่ดาบเหรอ smite มันมีดาบด้วยนะ โอ้ โคตรเท่ เดี๋ยวเราขุด ที เอ็น ที ไปดีกว่า เปิด นี่แน่ แอะ มีมาเอี้ย มีมาเอี้ยกะ น้อยเดียวหู ลาวา เดี๋ยวเราขุดดูข้างล่างก่อนมีลาวาเพิ่มไหม ไม่มีครับผม เอา มีว่ะ นี่ โอเคครับผม ตอนนี้เราได้มา สิบสาม ก้อนแล้ว เดี๋ยวเรา ขอขุดตรงนี้ อีกอันสุดท้ายเราก็จะกลับละ เอา ได้มาสิบสี่ สวย ได้มาสิบสี่แล้วผม เดี๋ยวเราก็จะกลับละ เอ้า ก่อแตกหมดแล้วหมอ เฮ้ย ตัวฝนตกครับผม เดี๋ยวเรานอนดีกว่า อู้ เกาะเราแตกหมดแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวเหล็กเหรอ เหล็ก เหล็ก เหล็กกล่องนี้ไม่มี กล่องบนก็ไม่มี กล่องล่างมีเหล็กไหม กล่องล่างก็ไม่มีเน็ต เหล็ก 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 ไม่ใช่เน็ต นี่ไง ยัดเข้าไป โอเค เดี๋ยวเราทำการเก็บของที่ได้มาทั้งหมดก่อนนะผม นี่แน่ เก็บไปหมดเลย เก็บไป เก็บไป ที เอ็น ที ถือว่าเรา เราได้ของดีมาผมนั่นคือ ที เอ็น ที นี่เอง เก็บไปให้หมดครับ บลุกไว้ตรงนี้ อันนี้เดี๋ยวเราจะสร้างประตูกันนะผม เราได้อ่านม้ามาด้วย ถือว่าจัดว่าดีจัดว่าเด็ดอ่ะ โอ้ อ่านม้า โอ้ โอเค เดี๋ยวตอนนี้เราครับ ไอชุดเกราะเหล็กก่อนก่อนนะผม คือชุดเกราะผมแตกหมดแล้วไม่รู้ไปโดนอะไรมาบ้าง ผ่านสมรภูมิรบมามากมายมหาศาล โอเค ใส่ไป นี่เนี่ย สวย แล้วเราก็จะขึ้นไปข้างบน เพื่อ เพื่อสร้างประตูตรงไหนดี สร้างประตูตรงไหนดี สร้างประตูตรงนี้ ตรงนี้ดีสุด นี่ไหน ปึ๊บ เอามา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ผม โอ้ โคตรสวย แล้วอันต่อไปครับที่เหลือผมจะมาทำไอ้ตัว enchant นะ enchant enchant โดยการใช้ เพชรจำนวนสองเม็ด แล้วก็ แล้วก็ต้องใช้อะไรนะ สมุด book เหรอ อ่าใช้สมุดเรามีหนังวัวไหม มีครับผมหนังวัวแล้วก็ เดี๋ยว เอาหนังวัวมาหมดแล้วก็อ้อย แล้วเรามาทำเป็นกระดาษครับผม sugar cane นี่เนี่ย แล้วเราก็ craft มาเลยนี่นะโอ้ เราจะวางไว้ตรงไหนดี วางไว้ตรง นี้แล้วกัน สุดยอด แล้วก็เก็บ เพราะผมเก็บที่เหลือเก็บครับ เก็บไม่จำเป็นเก็บครับ ปึ๊บ อ่ะโอเคครับผมก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแค่นี้ผมเราได้ประตู อ่าดีดีเอ็นห้าเลย เราได้ประตู Nether มาแล้วผมเดี๋ยว อี พี หน้าเราจะเข้าไป Nether เพื่อไปหา Nether Wart แล้วก็ไปหา Blaze หรือว่าแท่งไฟ แล้วไปหาสิ่งต่างๆ แล้วก็ไปหา Ender Pearl จาก ดีไออะไรนะนี้ใน Nether ผมเพราะว่ามันจะมี biome หนึ่งที่ Enderman ชอบไปอยู่อยู่ครับผมก็เลยไปหา Ender Pearl กันแล้วก็จะไปหาของเยอะๆแยะมากมายใน Nether สุดยอด แล้วก็หาที่เรืองแสงครับ ไออะไรนะ glowstone เออ ครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแค่นี้ผมคือแบบ รีบอัดรีบตัดเลย โอ้นาน